เอาลูกเล็กมาแต่งรถด้วยไม่ต้องห่วงครับ ทางร้านเปิดการ์ตูนให้ดูเลย กินนมเสร็จรับปุ๋ยแน่นอน ลูกค้าจัดทรงโดยโช้คสตรัทปรับเกลียว Carribian FIN RS ปรับได้ 32 ระดับประกัน 2 ปีเต็ม ส่วนล้อเลือกเป็นลาย TC105XF สี NK Dark ก็เริ่มจากการถอดโช้คอัพตัวเก่าออกมา หลังจากนั้นก็ทำการ set up โช้คสตรัทปรับเกลียวชุดใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการตั้ง stroke การตั้งระยะของสปริง หลังจากนั้นก็ทำการติดตั้งโช้คอัพเข้าที่ตัวรถ feeling โช้คอัพชุดนี้บอกเลยว่าถูกใจแน่นอน ขับในชีวิตประจำวันก็ได้ซิ่งก็ได้ ใช้ขับพาครอบครัวไปเที่ยวนี่บอกเลยว่าขับได้สบายแน่นอน ติดตั้งโช้คอัพเสร็จก็ทำการเก็บซุ้มให้เล็กน้อย ส่วนแผงจิ้งหรีดก็ทำการใส่คืนเหมือนเดิม ล้อชุดเก่าลูกค้าตี turn ส่วนยางเอาใส่ที่ล้อใหม่เลย และยังคงเหมือนเดิมครับ ขั้นตอนการประกอบยางทางเราใส่ใจ detail ทุกจุด ไม่ว่าจะเป็น mark จุบลม การเติมลมปอดรวมถึงการถ่วงยางให้ได้ balance ได้มากที่สุดระหว่างที่ผมโม้อยู่นั้น ทีมงานอีกหนึ่งชุดก็ทำการเตรียมพื้นผิวดุมให้เรียบร้อย หลัง